วันนี้ผมจันโทโซล่าเซลล์นะครับ อยู่ท่ามกลางป่าอ้อยนะครับ พื้นที่บ้านหนองสังนะครับ หนองสังตำบลเทศบาลตำบลหนองสังนะครับ นาคุณพ่ออานนท์นะครับผม <laughs> วันนี้คุณพ่ออานนท์ให้จันโทโซล่าเซลล์มาติดตั้งชุดสูบน้ำนะครับผมเนี่ยบรรยากาศนะนะครับผม แดดแดด <laughs> อยู่กลางป่าอ้อยนะครับ ปกติก่อนหน้านี้คุณพ่อใช้ไฟฟ้านะครับ สูบน้ำเปลืองค่าไฟมากเลย <laughs> ทีนี้ก็ปรับเปลี่ยนมาใช้พลังงานจากแสงแดดนะครับผม แดดแห้งกับแห้งไหลแห้งเนาะพอเนาะ
เฮ้อ
<laughs>
อันนี้ดีดอกมันอายายนี่มันเอากันแดดดีอยู่
ครับผมนะครับอ่าน้ำแสงแดดกับน้ำมันไฟฟ้าเป็นไงพอต่างกันบ่
โอ้ต่างกันหลาย
ต่างกันหลายเลยบ่
ต่างกันหลาย
ครับ น้ำมันแสงแดด
แสงแดดเดียวกวกเตรียมทัวทางพูดพูดแล้ว
เออ <laughs> ของไอ้ทอสองนิ้วเต็มเลยทอเลย
<laughs> เออ
ครับผมของไฟฟ้านี่บ่เต็มทอบ่พอ่
บ ไหลพอจอกๆนี่ละ
อืม
นี่มันไหลซ้ำน้ำมากพูดแล้ว
<laughs> เออประทับใจเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งของจันโทนี่อ่าขาตั้งสามารถปรับได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมเนี่ยอยู่กลางป่าอ้อยเฮาก็ปรับขาตั้งมาตอนนี้ปรับมาด้านทางทิศตะวันออกนะครับถ้าช่วงแลงๆบ่ายๆพ่อก็ปรับไปทางทิศตะวันตกเด้อพ่อนะ
ครับ
ครับ อยู่ท่ามกลางป่าอ้อยนะครับก่อนหน้านี้นี่ใส่ไฟฟ้าเปลืองค่าไฟหลายพอเลยพอเราเดินสายไฟมาแต่พุ่น <laughs> บาดนี้บ่ได้เสียค่าไฟละนะครับ ติดตั้งเพิ่งเสร็จครับผมเนี่ยท่อขนาดสองนิ้วนะฮะติดตั้งเพิ่งเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูน้ำกันนะครับเดินท่อไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับท่อขนาดสองนิ้วนะครับผมครับผมน้ำแรงไหม
ป้าทอดแตก
ท่อแตก <laughs> เนี่ยสดอยู่ครับผมไปดูน้ำก่อน
เราจะเอาน้ำมากินกัน
พูดที่ย้าย
เดี๋ยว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 
ครับปลายท่อจะอยู่ประมาณร้อยเมตรนะครับ สูบน้ำลงสระ นะครับ ก่อนที่จะ ปล่อยลงทุ่งนา แปลงนา นะครับดูน้ำนะครับผม ไฟฟ้าเนี่ยได้แค่ครึ่งท่อนะฮะ แต่โซล่าเซลล์ของเราเนี่ยได้ เต็มท่อเลยสองนิ้วนะ โอ้สะใจเลยเนาะพ่อเนาะ น้ำแรงสะใจ พอแล้วก็ดูว่าสูบเซไฮหน้าเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ น้ำแรงมากเลยนะครับผม ใช้โซล่าเซลล์สี่แผ่นนะครับผม ท่อน้ำออกสองนิ้ว อย่างแรงอย่างแรง นะครับคุณพ่อเขาประทับใจมากนะครับขนาดว่า แดดยังไม่จ้าเท่าไหร่วันนี้นะครับผม ก็ได้น้ำเยอะนะครับ พื้นที่นี้อยู่ ตำบล หนองสังนะครับอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมินะครับผม เดินทางมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ มาถึงที่นี่ก็ใช้เวลาทำงานประมาณ สองชั่วโมงนะนะครับก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ คุณพ่อก็จะสูบน้ำลงสระนะครับเมื่อคืนฝนก็ตกนะครับ แต่ก็ได้น้ำไม่เยอะนะนะครับ เวลาลงอาบน้ำไหม <laughs> ลงอาบน้ำรถเนี่ยน้ำใสดีขนาดเลย ท่านที่อยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ไม่มีไฟฟ้าใช้ก็แนะนำเลยนะครับผมโซล่าเซลล์ นะฮะ เดี๋ยวเราไปติดตั้งให้นะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลไปหมดนะครับ <laughs> อายุกรุงเทพกรุงไทยกับย่านโควิดเนาะพ่อเนาะ มาอยู่ไฮ่อยู่นากับว่าเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเฮ็ดเกษตร เออสำบายแล้วเนาะ อยู่ตลาดตะลี่กับย่านโควิดกลัวโควิดช่วงนี้ระบาดหนัก <laughs>
เอาอยู่ ในบ้านน่ะมันไปก่อสร้างมาจะ มาเลย
โอ้ติดโควิดอีกพ่อ
เออ เอาเอาไอ้
โอ้ กักตัวแล้วเตี๋ย นั่นสั่นละไปงานก่อสร้างมาแบบมาติดโควิดมาเอามาฝากพี่น้องพร้อม โอ้ตะยาน อยู่บ้านผมอยู่ชุมแพกันหลายเด้ สีชมพูนี่แห้งคัก โควิดอ่ะ อยู่น้ำไห้น้ำนาเขาก็สำบายกักตัวอยู่ทงไห้ตรงหน้าก็ เฮ็ดเกษตรได้ ก็ต้องได้ไปไสดอก มีน้ำแล้วก็เฮ็ดเกษตร เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำไร่ทำนาทำสวนปลูกผัก ก็สบายครับผม พอเรานาเลี้ยงกับปล่อยใส่อ้อยเราแล้วพ่อเนี่ย
แม่งปล่อยไป
อันนี้ก็ปล่อยใส่เขา โซล่าเซลล์จากจันโทโซล่าเซลล์ โอเควันนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วครับพ่อขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับ
หาพี่น้องเฮาอยู่แถวนี้ก็แนะนำบอก ซอยในเด้อ
ครับ
ครับมีงานติดตั้งโซล่าเซลล์ ติดต่อจันโทโซล่าเซลล์ได้เลย
ครับ
<laughs> ครับหรือพี่น้องเฮาอยู่แถวนี้อยากมาเบิ่งตัวอย่างได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
หน้าอีพ่อหยังก็พ่อ
ได้นาย พังเอ้ยนายอนวน
หน้าอีพ่ออานนท์
เออ
บ้าน
หนองสัง
หนุนหนองสังเนาะ
อ่าหนอง
เทศบาลหนองสัง
ครับ
อำเภอแก้งคอ
จังหวัดชัยภูมิ
จังหวัด ชัยภูมินะครับ อีพ่อเปิดร้านพร้อมนะพ่อเนาะร้านอยู่ในตลาดอยู่ใน
ครับ ร้านขายทุกอย่างเลย
หมู่บ้าน เอ่อขายพวกไอ้อุปกรณ์การเกษตร
หัวอาหารขาย
หัวอาหารขายปุ๋ย ร้านยังก็พ่อซื้อร้าน
ร้าน อนวนนี่แหละ
อานนท์การเกษตรเนาะครับผม ถามได้เลยหรือว่าอยากมาเบิ่งตัวอย่างโซลาร์เซลล์สูบน้ำก็ยินดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมโอเคครับพ่อ
อืมอะไร นี่นะ
ข้าวเดียวก็จะเต็มสาแล้วนี่พ่อ
ใจนะ
<laughs> เออ โอเคครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ จะเจอกันคลิปหน้าครับผมกับจันโทโซล่าเซลล์ร้านยายสีร้านยายสีจันโทโซล่าเซลล์นะครับ ร้านผมอยู่ที่อำเภอชุมแพนะครับ สนจิตสนใจนะครับอยากจะติดต่อทางโทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เก้า สอง ศูนย์ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เก้า สอง ศูนย์ครับ จันโทโซล่าเซลล์ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ